สบายดีมันนี้มาพอ,อกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของมืันนี้นั่งสิผ้าพ,พี่น้องมาต้มข้าเปียกเสร็จกินเนาะก่อนนะาสิต้มเขาก็มาเบิ่งนส่วนผสมกันเลยวบามียังน่อันนี้ก็คือเป็นสิ้นหมูติดกระดูกเนาะแล้วก็มีขะนอสองก้อนเลือดไก่หากพักต่างสายหรือว่าตั้งโอเนาะหมูยอกระเทียมเจียว น้ำตาลทรายแองนัวเกลือซีอิ๊วขาวเนะเครื่องปรุงเขาก็จะมีแค่นี้อันนี้ในส่วนของน้ำสุปเนอบัตรนี้ก็ไปเบิ่งเส็นกันเลยอันนี้ก็จะเป็นเส็น้าวเปียกของเฮาเนออันนี้เฮาสื้อเอาเนะบริเหตเองเพราะว่าบบมีเวลาโอเคบัตรนี้เฮาก็จะไปค้างหมอต้มน้ำสุปกันเลยเนะมาบัดนี้หลังจากเขาค้างหมอแล้วเนะน้ำผุดแล้วเขาก็สิมาใส่ขนาะหากพักต่างสายหรือว่าตัางโอเนอคนไทยก็เอิ้นตังโอลงไปเลย ซีอิ๊วขาวเกลือแป้งนัวน้ำตาลทรายใส่หมูลงไปบบบนี้เห็ดง่ายๆเนาะนนต้มกินง่ายๆ่บดเหิยัง่ายๆแล้วก็ป้าเห้ถ่ายมันฝดอีกแบบนี้คราจังมาใส่หมูยอกับเลือดไก่ลงไปเนาะมาหลังจากหมอฝดแล้หมูเขาสุกแล้วเนาะ เอกระสีมาใส่ผิดไทยลงไปใส่หมูยอลงไปใส่เลือดไก่ลงไป เคืองมากเลยไดขั้นตอนนี้เขาสามารถซิมรสชาติได้เลยเนาะปรุงเอาเลยจิ้มให้มันนวลๆแล้วก็เอาเส้นลงไปบดน,นี้นั่งซีต้มแบบใส่เส้นลงไปในหมอนี่เลยเนะาะพอเขาสิกินเลยกินหลายคนอยู่ถ้าแบบว่าพยายามเ้นอืดกินหน่อยคนกบลวกเ้นแงกเนาะแต่อันมือนี้เขาซิต้มเส้นใส่ลงไปเลยเดี๋ยวถ่ายมันผดจังเน,นาะจังมาล่างเส้นลงไปมาบดน,นี้หลังจากหม้อฝดแล้วเนาะเขากะซิมาใส่เส้นอันนี้ก็คือเส้นที่เขานำไปล่างแล้ว ใส่ลงไปเลยใส่เสร็จแล้วก็บ,บรนนิกาใส่กระเทียมเจียวลงไปเนาะตันเสร็จเขาปิดกันพอต้มข้าวเดียวกับซุกเนาะเสร็จนั่นี่ ถ้าพามีเวลาก็สามารถเผ็ดเส้็เองได้เนาะเส้็กะนางมีคลิปสอนวิธีเห็ดเนาะแต่นางบ่มีเวลาช่วงนี้นางก็เลยซือแบบเต็มทีเขาทําสําเร็จมาแล้วกระแทบคือกันค้นไปเรื่อยๆที่เขาค้นบบแมนยังเนาะเขาค้นหนี่งบบอยากให้เส้็จมันติดก้นหมอเนาะเขาต้องค้นปะบ่บได้แล้วก็ซ้าคัญต้องล่างก่อนเส้็ถ้าบบล่างค่ะแป้งมันลายหน้ามันก็สีเนียวสีเหนือนี่หลังจากเขาต้มมาสักพักเนาะเส้็เขาซุกแล้วบาดนี่เขาก็สปิดหมอ แล้วก็ไปตักเสิร์ฟบาน,น,นีนนั่งกะสิผ้าไปเบิ่งเคื่องปุงเนาะว่ามียังแน่อันนี้กะสิเป็นเครื่องปุ้งค่ะเนาะก็คือเคื่องปุ้งกว๋วยเตี๋ยวถั่วไปเนาะก็สิมีหอมเจียวพริกเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พักข้นสายหรือว่าต้นหอมพักซีก็ได้เร้วแต่ผู้ได้ถนัดพักแบบได้ก็ใส่ได้เนาะแต่มือนี้นางใส่เป็นพักข้นสายแล้วก็หมักเน้น้ำตาลแล้วก็ซอสซอสพริกเนาะหรือว่าใสิใส่เป็นซอสมะเขือเทศก็ได้แล้วก็ซิมีน้ำปลาเนาะปุ้งคือก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างโอเคบดนี้นงงงงสิิิตักเเรใใหห้้้บบ่่แลวปุะ มาบานี้ตักเสิร์ฟกิ่นหอมหอมอีลีอีรอ,อพี่น้องเอ้ยแซบ่บพะยากมาเด้อมาเด้อเส้นยี่ห้อนี้นุ่มนุ่มตักเต็มถ้วยเลยเนอะนิ้วเขา มาปุ้งบันี้น้ำตาลซอสพริกเนาะใส่ละลายนจังเสีบมักนาวพริกเนาะกระเทียมเจียวน่งสิบทใส่ลลายกระเทียมเจียวหมักหอมเจียวพัก หอมเจียวมาพี่น้องค้นบานนี้ละเลงหอมหอม,ห,อมหากินแซบ่บได้ด้นี่แห่งดีในกรุงเทพโอ้ยหายากเดอ้ออยากกินแซ่บแบบนี้ต้องต้มกินเองเท่านั้นเสรนแบบนุบๆเลยเนาะ จะซิมให้เบิร์นแซ่บนัวน้ำซุปนัวแห้งพี่น้องเอ้ยจแซ,บแซบ่บเส่นกระนุ่มเนาะ โอเคน่งกสิคอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้กะทาบไพหมักก็อย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางน้ำเนาะช่วงนี้อาจจะบด้ลงคลิปบ่อยเนาะแต่ก็พยายามสิหาเวลาลงคลิปเนาะทาบไพอยางให้เหตุเมนู่ได้กับเม่นมาได้เนาะสำหรับเมื้อนี้สิคอโตลาไปก่อนบายบายสบายดี